ในที่สุดแล้วรัสเซียอาจจะต้องทะเลาะเผชิญหน้าทำสงครามกับสหรัฐก็ได้นะครับถ้าถึงถึงจุดหนึ่งซึ่งประธานาธิบดีทรัมป์ก็เข้าใจดี
จะเป็นไปได้ไหมคะเพื่อให้สามารถที่จะบรรลุเจตนารมณ์ที่ตั้งไว้ว่าต้องยุติสงครามรัสเซียยูเครนให้ได้คุณทรัมป์จะประกาศคุณทรัมป์จะผลักดันเรื่องของวาระที่ยูเครนต้องไม่เข้านาโต
ตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับสามสิบกว่าประเทศก็ไม่ค่อยดีเขาจะเดินหน้าบอกเขาอเมริกันไม่รับเขารับได้ไหมอันนี้มันไม่เคยเห็นพูดไปก่อนหวังว่าไม่เกิด
แต่ฝั่งของยุโรปนี่หนุนยูเครนเต็มที่นะคะอาจารย์นายกรัฐมนตรีฟรีดริชแมร์สเนี่ยก็อนุมัติเรื่องของการยิงขีปนาวุธพิสัยไกลแล้วก็อย่างที่ต้นรายการอัปเดตไว้ก็คือขีปนาวุธของเยอรมนีที่ชื่อว่าทอรัส
ก็เป็น Battle of Precision ตามที่นิตยสาร Foreign Affairs พูดไว้เมื่อปลายปีที่แล้วการต่อสู้จะไม่สามารถเบ็ดเสร็จเด็ดขาดก็จริงแต่ว่าชัยชนะหรือความได้เปรียบอยู่ที่ความแม่นยำของขีปนาวุธเหล่านี้ครับ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะอาจารย์คะแล้วเส้นที่อาจารย์พูดถึงว่าคุณทรัมป์พยายามที่จะไม่ข้ามเนี่ยมันมีเงื่อนไขอะไรคะจุดไหนที่จะทำให้ คุณทรัมป์เนี่ยอาจจะตัดสินใจที่จะต้องข้ามเส้น การรุกของคุณปูตินในบริเวณที่เป็นจุดที่อาจารย์พูดถึงหรือเปล่า
เอ่อตอนนี้ เข้าใจว่า ทั้งสามคนเนี่ยจะต้องเจอกันตัวเป็นๆอันนี้คุณทรัมป์พูดเองเลยว่าถ้าไม่ได้เจอกันคุยกันไปกันมาทางโทรศัพท์เนี่ยมันจะไม่ได้ผลอีกต่อไปแล้ว นะครับต้องไปเจอกันอาจจะเจอกันพร้อมกันหรือว่าแยกกันแต่ว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยอาจจะต้องคุย จับเข่าคุยกับประธานาธิบดีปูตินจริงๆจังๆนะครับแล้วสถานการณ์ก็จะขยับไปข้างหน้ามากขึ้น นะครับสิ่งที่รัสเซียต้องการจริงๆ ตอนนี้ก็ชัดขึ้นทุกวันแหละครับว่านอกจากต้องการแนวต้านใหม่ซึ่งกำลังทำอยู่แล้วก็ทำได้ไปเรื่อยๆ แต่ว่าไม่ได้รวดเร็วเพราะว่าแรงต้านจากขีปนาวุธรุ่นใหม่ๆก็มี นะครับจากยูเครนซึ่งสู้ขาดใจก็มี นะครับจากตัวเองที่อ่อนแอก็มีนะครับอันนั้นก็ส่วนหนึ่งในสมรภูมิ ทางยุทธวิธีแต่ทางยุทธศาสตร์เนี่ย ทางประธานาธิบดีปูตินเคยพูดออกมาหลายครั้ง อาจจะผ่านหูเราไปจนเราชาชินไปแล้วเขาต้องการแก้ปัญหาที่ต้นตอ ที่เขาใช้คำว่า root cause เขาให้สัมภาษณ์เขาพูดถึงเรื่องต้นตอของมันคืออะไร คุณกีตาร์ทราบใช่ไหมครับต้นตอของมันคืออะไร
ที่คุณปูตินเคยพูดถึงก็คือที่ ยูเครนต้องการเข้า NATO ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของ
ใช่ครับ
NATO
นั่นแหละครับใครๆก็ทราบใครๆก็ทราบแต่มันก็ชัดเจนว่า ปูตินไม่ต้องการให้ยูเครนเป็นพันธมิตรตะวันตก ไม่ต้องการให้เซเลนสกี้เนี่ย นำ ยูเครนไปสู่อ้อม กอดของเยอรมันอังกฤษฝรั่งเศสเพราะว่าจะไม่เหลือพื้นที่ ให้ปลอดภัยอีกเลยประวัติศาสตร์ของรัสเซียได้บอกรัสเซียมาแล้วว่ายุโรปตะวันตกเนี่ย เข้มแข็งเมื่อไหร่ก็จะบุกรัสเซียอีกจัดการกับรัสเซียอีกมันเป็นเรื่องที่อยู่ในประวัติศาสตร์อยู่ในสายเลือด รัสเซียก็คิดอย่างนั้น เยอรมันนาซี เยอรมันสมัยใหม่ ฝรั่งเศสนโปเลียนฝรั่งเศสสมัยใหม่ยกเว้นตอนนี้ภรรยาอาจจะจัดการซะอยู่กับร่องกับรอยนะครับประธานาธิบดีฝรั่งเศสก็น่ารักดี แฟนทะเลาะกันคนก็ชื่นชมว่าฝรั่งเศสคงเป็นนักรักนะครับแล้วก็ ในที่สุดแล้วก็ต้องฟัง ท่านศรีภรรยาซึ่งเป็นครูเก่า นะครับให้ดีแต่ว่า ทางรัสเซียก็บอกว่าพวกนี้ไว้ใจไม่ได้ถ้าไม่ ทำให้ยูเครนเป็นกลาง ถ้าไม่ทำให้ยูเครนถอยห่างจาก นาโต้ก็คือสหรัฐนั่นเอง แล้วก็สหภาพยุโรปนะครับรัสเซียก็จะไม่ปลอดภัยแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงตอนนี้ก็เลยต้องกดดันเรื่องนี้จริงๆเรื่องการเข้านาโต้เนี่ยมันเป็นเรื่องของสหรัฐถ้าสหรัฐ บอกว่าไม่เอาสักอย่างเซโนเลยเนี่ยก็จบ นะครับอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ทำให้เราเป็นกังวลอยู่ลึกๆนะครับว่าในที่สุดแล้วรัสเซียอาจจะต้อง
ค่ะ
ทะเลาะเผชิญหน้าทำสงครามกับสหรัฐก็ได้ นะครับถ้าถึงถึงจุดหนึ่งซึ่งประธานาธิบดีทรัมป์ก็เข้าใจดี ซึ่งก็ไม่พร้อมหรอกครับทั้งสหรัฐทั้งรัสเซียรัสเซียจะยิ่งลำบากแต่ว่าเขาก็ไม่มีทางเลือกเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ไอ้ต้นตอของปัญหาก็อยู่ตรงนี้ครับว่ายูเครนต้องหาสมดุลใหม่ ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ ก็ต้องไปซึ่งณจุดหนึ่งเนี่ยเคยเกือบจะไปนะครับ
ค่ะ
เพื่อแลกกับ ความปลอดภัยของยูเครนทั้งหมดตอนนั้นที่กดดันกันมากๆโดยทางสหรัฐ อันนี้ครับผมคิดว่า
ค่ะ
เผยไตมาจนไม่รู้จะเผยยังไงแล้วรัสเซียบอกว่าผมพูดไม่รู้กี่ครั้งแล้วถ้าไม่แก้ปัญหาเรื่องนี้ผมก็ไม่ผมก็ไม่ยอมหรอกจะคว่ำบาตรยังไงผมก็มีจีนมีอินเดียคอยช่วยมีคุณกีต้าแอบให้กำลังใจผมรู้นะในเมืองไทยเนี่ยคนก็เห็นใจรัสเซียเยอะคุณปูตินเขาบอกอย่างนั้น นะครับรัสเซียกับไทยก็ดีกัน นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเขาไม่ถอยเขาก็บอกเขาก็มีเพื่อนเหมือนกัน เขาก็มีพันธมิตรเหมือนกันก็ไม่ได้โดดเดี่ยวหรอกนะครับน้ำมันเขาก็ขายผ่านไม่รู้กี่ชาติได้ นะครับถึงแม้ว่าจะคว่ำบาตรเขานะครับแต่เขาก็ไม่ได้สบายนักเศรษฐกิจตัวเลขก็ไม่ดีนะครับ ไอเนี้ย ถ้าคุยกันจริงจังสามคนว่าตกลงว่าเอายูเครนถอยมาเป็นกลางอีกนิดนึงได้ไหม ซึ่งแนวโน้มก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่เหมือนกันว่านาโต้ก็ไม่ได้ยืนยันนะครับว่าจะรับเลย นะครับแต่ก็เอามากดดันรัสเซียว่าให้รัสเซีย นะครับชดใช้ค่าเสียหายให้รัสเซียยอมรับก่อนว่าตัวเองลุกลานเขารัสเซียก็ไม่ยอมนั้นทั้งหมดเหล่านี้ มีทำหนมองไปข้างหน้าไม่คุยข้างหลังแล้ว นะครับไม่ต้องไปกล่าวหาว่าใครผิดใครถูกก็ถ้าคุยกันจริงๆนั่งคุยกันจับมือกันสามฝ่าย นะครับก็อาจจะได้แต่ว่าถ้าไม่นั่งลงนะครับไม่คุยกันไม่เจอตัวเป็นผมคิดว่ายากละยากแล้วครับเพราะคุยผ่านทางโทรศัพท์ไม่รู้กี่รอบแล้ว แล้วก็เจอกับพันธมิตรอื่นๆไม่รู้กี่ครั้งละก็นึกว่าจะไปเจอกัน นะครับที่ซาอุดิอาระเบีย ก็ไม่ได้เจอ นะครับ เปลี่ยนใจกัน นะครับ ไปวันวันสุดท้ายสุดท้ายโดยเฉพาะทางฝั่งเซเลนสกี้เนี่ยแต่งตัวรออยู่หลายรอบแล้วนะครับคงเลือกสูทเลือกเสื้อผ้า ให้ดี ให้ถูกใจประธานาธิบดีทรัมป์แล้วด้วยซ้ำ นะครับอันนี้ก็น่าน่าน่า น่าผิดหวังเล็กน้อยนะครับว่ามันไม่ได้เดิน ไปดี เท่าที่เราคิดนะครับ
ค่ะ แต่ที่น่าสนใจอย่างมากที่ท่านอาจารย์ปณิธานพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะคะ จะเป็นไปได้ไหมคะ เพื่อให้สามารถที่จะบรรลุเจตนารมณ์ที่ตั้งไว้ว่าต้องยุติสงครามรัสเซียยูเครนให้ได้ คุณทรัมป์จะประกาศ คุณทรัมป์จะผลักดันเรื่องของวาระที่ยูเครนต้องไม่เข้านาโต
ครับครับผมคิดว่าถ้าอเมริกาชัดเจนเลยนะครับว่า ยูเครนต้องถอยออกไป นะครับแต่ว่าก็เสี่ยงว่าทางนาโต้ยุโรปเนี่ย นะครับตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับสามสิบกว่าประเทศก็ไม่ค่อยดี เขาจะเดินหน้าบอกเขาอเมริกันไม่รับเขารับได้ไหมอันนี้มันไม่เคยเห็นพูดไปก่อนหวังว่าไม่เกิดนะครับแต่ว่าถ้า
ไม่ได้
ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะยุ่งเลย เพราะว่าตอนนี้ หลายพันธมิตรเนี่ยไม่พอใจสหรัฐมากมองว่าสหรัฐมาละเมิดข้อตกลงละเมิดอธิปไตยโดยไม่จำเป็นอันนี้ครับ ทั้งจีนทั้งฝรั่งเศสเดินสายในเอเชียในยุโรปนะครับ ในอาเซียนสัปดาห์นี้ครับบอกว่าเราจะเคารพกติกา สากลเราจะไม่ละเมิดอธิปไตยเราจะไม่ข่มขู่คุณทั้งหมดเหล่านี้ในวงเล็บว่าเหมือนกับที่ประธานาธิบดีทรัมป์ทำกับคุณเราไม่ทำหรอก นะครับอันนี้โอ้ได้ใจคนมากเลยนะครับแล้วก็กำลังคึกคักเลยนะครับอเมริกาก็ต้องระวังดีๆว่า
ค่ะ
ก่อศัตรูนะครับมุมกลับ กับพันธมิตรตัวเองไปเยอะแล้ว ทำให้จีนเดินสายนะครับยกระดับความสัมพันธ์ทำให้ฝรั่งเศสซึ่งเป็น เจ้ากรมแปรปรวนเนี่ยนะครับ ไม่รู้มีจุดยืนกี่แบบ มา เอเชียก็ไปจับมือกับ บริวารเก่า มาอาเซียนก็มายกระดับเต็มไปหมดเลยนะครับเพื่อที่จะ ค้าขายท่องเที่ยวกับอาเซียนเนี่ย นักท่องเที่ยวฝรั่งเศสมาเกือบสองล้านคน
ค่ะ
นะครับก็คึกคักมากนะครับแล้วก็ เป็นสมาชิกของ ที่ประชุมว่าด้วยเรื่องตรีกลาโหมด้วยนะครับฝรั่งเศสมียุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกมีกองกำลังอยู่ที่นี่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ก็ อเมริกาก็ต้องดูให้ดี นะครับ ในเรื่องนี้ก็น่าเห็นใจคุณทรัมป์นะครับ ศึกภายในภายนอก นะครับ แล้วก็ ประชาชนก็ไม่ค่อยพอใจมากขึ้นเรื่อยๆร้อยวันผ่านไป หนึ่งร้อยห้าสิบวันจะผ่านไป คนก็รู้สึกว่าไอ้ตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆมันไม่ได้ดีขึ้นเลย นะครับยังไม่ได้เห็นผลอะไร ระหว่างนี้ก็เลยไปเปิด สงเปิดพื้นที่ทางการค้ากับซาอุดิอาระเบีย นะครับกับตะวันออกกลางนะเพื่อเอาตัวเลขขายเครื่องบินนะครับเอาตัวเลขลงทุน อุตสาหกรรมไฮเทคต่างๆแล้วก็ไปเขย่าพันธมิตรเดิมนะครับแล้วก็ไปจัดระเบียบในตะวันออกกลางพลางๆก่อนคนก็พอใจขึ้นมาในระดับหนึ่งแต่ว่าตัวเลขเหล่านั้นก็ต้องรอ ว่าเมื่อไหร่เงินจะเข้ากระเป๋าคนอเมริกันครับ
ค่ะ แต่ฝั่งของยุโรปนี่หนุนยูเครนเต็มที่นะคะอาจารย์ นายกรัฐมนตรีฟรีดริชแมร์สเนี่ยก็อนุมัติเรื่องของการยิงขีปนาวุธพิสัยไกล แล้วก็อย่างที่ต้นรายการอัปเดตไว้ก็คือขีปนาวุธของเยอรมนีที่ชื่อว่า Taurus นะคะ กำลังของเยอรมนีและบรรดาชาติยุโรปเนี่ย หนุนยูเครนได้อย่างเต็มที่เต็มรูปแบบมากน้อยแค่ไหนคะ ตามข่าวนี้บอกว่าอาจจะทำให้ยูเครนเปิดปฏิบัติการโจมตีครั้งใหญ่เข้าไปในแดนของรัสเซียได้เลยค่ะอาจารย์ในรอบนี้
ใช่ครับขีปนาวุธทอรัสขีปนาวุธสมัยใหม่ Attack ของอเมริกันและของอังกฤษนะครับอีก สองสาม ชนิดที่เราก็คุ้นกันไปบ้างแล้วนะครับ เป็นขีปนาวุธ พิสัยกลางพิสัยไกลความเร็วสูงนะครับสามารถที่จะทะลุทะลวงแนวต้านของรัสเซียเข้าไปได้ลึกขึ้นเพื่อที่จะสกัดไม่ให้การลุกคืบของรัสเซียเนี่ยนะครับมันง่ายแล้วก็ได้ผลจริงนะครับ การต่อสู้ในเรื่องความแม่นยำ ซึ่งเป็นตัวตัดสิน นะครับว่าจะชะลอกองกำลังขนาดใหญ่ทางบกได้หรือไม่อยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้ถ้าใช้โดรนที่แม่นยำมีสมรรถนะสูงใช้ขีปนาวุธปล่อยขีจรวดร่อน นำวิถีด้วยตัวเองที่ฉลาดแบบอิสราเอลเนี่ยยิงไป สองพัน กิโลข้ามจอร์แดนเข้าไป ถึงทะลุหน้าต่างนะครับฆ่านายซินวาได้ถ้าแบบนั้นเนี่ยนะครับรัสเซียก็จะลุกไม่ได้ก็จะลุกได้ยากและนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมลุกได้น้อยนะครับ กว่าที่จะได้สักหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยใช้เวลานานพอสมควรอย่างที่เห็นเสียคนไปเยอะมากนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นตัวต้านที่ได้ผลดีที่สุด นะครับแล้วก็ระบบเหล่านี้มันควบคุม ด้วยวิถีไกล ไม่จำเป็นต้องมีกำลังทางบกนะครับ ซึ่งไม่มีนะครับไม่ไม่มีพอ นะครับถ้าถ้าถ้าจะถ้าจะต้องการกำลังทางบกไปเคลียร์พื้นที่กับรัสเซียเนี่ยอาจจะต้องใช้ถึง สองถึงสาม แสนนายซึ่งอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันไม่มีแน่ แล้วก็ยูเครนก็หาไม่ได้แล้วว่าจะเอาคนมาอีก สามถึงห้าแสนคนไปจัดการกับรัสเซียยังไง แต่รัสเซียเนี่ยมีเกณฑ์มาได้ นะครับถึงแม้ว่าไม่สมัครใจก็บังคับมานะครับแล้วก็ยัง มีเรื่องของความรักชาติ นะครับ หนุนหลังอยู่พอสมควร นะครับคนรัสเซียถึงไม่ชอบสงครามลำบากเดือดร้อนมากแต่ก็ไม่ถอยเหมือนกันเพราะมองว่า ทางยุโรปทาง ยูเครน น่ากลัวกว่าเยอะนะครับ ก็ยังสนับสนุนประธานาธิบดีปูตินอยู่ ครับก็เป็น Battle of Precision ตามที่นิตยสาร Foreign Affairs พูดไว้เมื่อปลายปีที่แล้วการต่อสู้ จะไม่ สามารถเบ็ดเสร็จเด็ดขาดก็จริงแต่ว่า ชัยชนะหรือความได้เปรียบอยู่ที่ความแม่นยำของขีปนาวุธเหล่านี้ครับคุณกีตาร์ครับ
ค่ะ ขีปนาวุธนี้ตามพิสัยยิงเนี่ยที่ระบุว่า ห้าร้อย กิโลเมตรขั้นต่ำนะคะ ก็ถูกมองว่าไปได้ถึงเมืองหลวงของรัสเซียเลยนะคะ อาจารย์ประเมินว่า จะยกระดับการรุนแรงขนาดไหนหรือเปล่า ขณะเดียวกันก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะมีข่าวว่าคุณปูตินลงพื้นที่ใน พื้นที่แดนรบนะคะ แต่ว่าก็มีข่าวบอกว่ามีโดรนปฏิบัติการลอบสังหารด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ออกมาจากเฉพาะทางฝั่งของสำนักข่าวรัสเซียเท่านั้นนะคะ มันจะถูกยกระดับไปถึงระดับนั้นไหมคะอาจารย์คะ
อาจจะไม่มากนะครับด้วยเหตุผลข้อจำกัด ทางยุทธวิธี ซึ่งมีไม่มากแล้วนะครับแต่ทางยุทธศาสตร์มีเยอะ นะครับทางยุทธวิธีเนี่ยขีปนาวุธพิสัยกลางก็สามารถเข้าถึงหลายเมืองสำคัญแล้วก็เมืองหลวงถ้าไปใกล้ๆนะครับขีปนาวุธพิสัยไกลก็แม่นยำก็สามารถใช้ได้ขีปนาวุธพิสัยกลางบางแบบนี่สามารถเปลี่ยน ระบบการนำหรือว่าโปรแกรมแล้วก็ใช้ยิงไปไกลกว่าห้าร้อย กิโล หรือว่าห้าร้อยนะครับหกร้อยไมล์ได้นะครับ ไม่ยากอย่างที่เราเห็นของอังกฤษนะครับของฝรั่งเศสที่ร่วมมือกันพัฒนาก็มีนะครับ แต่ว่าประเด็นคือว่าถ้ายิงไป โจมตีไปถึงเมืองหลวงไปถึงพระราชวังเครมลินที่ทำงานของวลาดิเมียร์ปูตินการโต้กลับของรัสเซียก็จะทำได้ไม่น้อยกว่าและมากกว่าด้วยซ้ำแถมอาจจะมีขีปนาวุธติดหัวรบนิวเคลียร์ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นในทางยุทธศาสตร์ก็อันตราย ในทางยุทธวิธีทำได้แล้วก็จริง แต่ว่าเขาจะใช้อย่างจำกัดในการเคลียร์สมรภูมิครับในการเคลียร์พื้นที่ นะครับออย่างเช่น ที่เมื่อกี้พูดกันนะครับว่าขีปนาวุธของเยอรมันระลอกเนี่ยนะครับจะไปเข้าสู่สมรภูมิที่ เคิร์สนะครับที่ซูมี่เมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เมื่อไหร่นี้คงเห็น ว่าสามารถใช้ยันได้จริงหรือเปล่าที่คาเคียฟนะครับตรงนี้ การใช้ตรงนี้ก็คล้ายๆกับการใช้อาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
ค่ะ
นะครับที่เบลารุสที่ปากีสถาน ที่เมื่อเร็วนี้บอกว่าจะใช้เคลียร์ กองทัพอินเดียถ้าบุกเข้ามานับแสนนายเพราะอินเดียมีกำลังนับล้านถ้าบุกเข้ามาที่ปากีสถานปากีสถานก็จะใช้อาวุธนิวเคลียร์ขนาดเล็กเนี่ยหย่อนลงไปให้ทหารแตกพ่ายไปแต่อันเนี้ยอันตรายมาก
ค่ะ
นะครับและไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นแต่ว่าของรัสเซียเนี่ยนะครับกับของยูเครนก็น่าจะมีข้อจำกัดในการขยายวงครับ
ค่ะ เห็นภาพชัดเจนในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ แต่ว่าอนาคตการเจรจาสันติภาพ มันยังมีโอกาสที่จะบรรลุข้อตกลงกันได้หรือเปล่าคะอาจารย์คะ ในพื้นที่รัสเซียยูเครนโอกาสจะจบสงครามให้ได้อย่างจริงจังเนี่ยเกิดขึ้นได้ไหมในปีนี้
เอ่อจริง จริงๆก็มีนะครับแต่อาจจะช้ากว่าที่ เราหวังไว้ เพราะว่าสหรัฐก็ยังตั้งใจที่จะ ยุติสงคราม ยูเครนรัสเซียเพราะว่าเป็นผลงานชิ้นสำคัญ รัสเซียเองก็พยายามหาทางออกเหมือนกัน แต่ระหว่างที่หาไม่ได้นะครับก็ลุกคืบไปก่อนลุกคืบไปเรื่อยชิงความได้เปรียบยูเครนก็พยายามหาทางออกเหมือนกันแล้ว ปริ่มๆจะ ยอมแพ้ไปบางรอบแล้วด้วยซ้ำตอนที่ สหรัฐ เลิกหนุนก็ดูเหมือนกับเกือบจะถอดใจไปแล้ว นะครับแต่พอยุโรปกลับมาหนุนแต่ว่าก็ก็อยากจะหาทางลงเหมือนกัน นะครับตอนนี้ไม่ได้เรียกร้องเอาดินแดนคืนทั้งหมดแล้วด้วยซ้ำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
กว่า แต่ว่ามันไม่ลงตัวครับคุณกีตาร์ครับมันยังไม่คลิก มันยังไม่ได้เจอกันมันยังไม่ได้จับเข่าคุยกันว่าเอาเอาเอายังไงกันดี นะครับแล้วคุณทรัมป์บอกว่าไม่มีใครทำได้อีกแล้วสงครามนี้ถ้าจะหยุดก็ต้องเข้าสามคน อาจจะรวมทั้งคุณกีตาร์เป็นคนที่สี่มานั่งคอยรายงาน หรือไม่นะครับแต่ว่าสามคนนั้นแหละครับ
ค่ะ
จะเป็นตัวตัดสินว่าปีนี้ พบกันเมื่อไหร่ผมคิดว่าก็อาจจะนับวันถอยหลัง การ พักรบชั่วคราวได้เลย นะครับอย่างอย่างมีความหมายนะครับพักรบชั่วคราวที่ประกาศไปเองของทางประธานาธิบดีปูตินในช่วงวันแห่งชัยชนะเยอรมันเนี่ยก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเท่าไหร่แถมโดนฝรั่งเศสโดนอังกฤษประณามมาอยู่ว่าไอ้เนี่ย
ค่ะ
นะครับมันไม่น่าเชื่อถือ นะครับ แล้วก็ไม่ไม่ควรจะให้ความสำคัญ ครับก็ก็คงต้องดูว่าเมื่อไหร่เขาจะพบกัน นานาชาติน่าจะหนุนให้เขาพบกันเร็วขึ้นที่จริงในวัน พระราชพิธีศพของโป๊ปเนี่ยก็ฉิวเฉียดมากนะครับแต่ว่า คุณปูตินเขาไม่ได้ไปครับ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ